สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เป็น EP ที่ 11 ในเรื่องของการใช้วรรณะสีอุ่นและสีเย็นนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับเราเรียนในเรื่องของการ คุมสีในส่วนของวรรณะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวรรณะอุ่นหรือวรรณะเย็นโดยไม่มีสีอื่นมาปนมีบางคนก็ยังมีในวรรณะสีอื่นมาปนเช่นเราเลือกวรรณะสีอุ่นแล้วก็มีวรรณะสีเย็นมาปนนะครับหรือวันเราเลือกวรรณะสีเย็นบางคนก็เอาวรรณะสีอุ่นมาปนก็แสดงว่ายังไม่เข้าใจนะครับคราวที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการคุมโทนสีให้อยู่ภายในวรรณะโดยไม่มีวรรณะอื่นเข้ามาผสมแต่วันนี้จะต่างกันออกไปก็คือเราจะใช้วรรณะทั้งสีอุ่นและสีเย็นอยู่ในภาพเดียวกันโดยกำหนดสัดส่วนให้มีความน่าสนใจดังต่อไปนี้ นักเรียนลองสังเกตในภาพนะครับจะเห็นว่าสีเย็นเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 20% สีอุ่นเราใช้ประมาณ 80% ครับกลับกันถ้าเราเลือกสีอุ่นเป็นจุดเด่นเนี่ยเราก็จะเลือกอยู่ที่ 20% หรือสีเย็น 80% ถ้าพูดให้ป.4 เข้าใจง่ายๆก็คือว่าถ้าเราดูว่าจุดเด่นของเรานะเป็นโทนสีวรรณะอุ่นเราก็เลือกพื้นหลังให้เป็นสีวรรณะเย็นก็จะช่วยทำให้งานเราเด่นขึ้นเท่านั้นเองวิธีนี้จะทำหนึ่งให้เกิดความน่าสนใจนะครับภาพของนักเรียนก็จะเด่นชัดขึ้นนะนักเรียนเดี๋ยวลองดูจากตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างที่1นักเรียนจะเห็นว่าภาพโดยรวมเนี่ยจะหนักไปทางวรรณะจะหนักไปทางวรรณะสีเย็นเป็นส่วนมากนะครับทีนี้จะทำยังไงให้กระต่ายในเด่นชัดขึ้นศิลปินคนนี้ก็เลือกออกไปทางโทนสีแดงนะครับหรือโทนสีชมพูสีชมพูเกิดจากการเอาสีแดงผสมสีขาวหรือบ้านที่อยู่ด้านหลังนะก็ใช้วรรณะสีอุ่นเห็นไหมก็เลยทำให้กระต่ายและบ้านหรือแครอทมีความเด่นชัดขึ้นมาอย่างที่นักเรียนเห็น เรามาดูภาพที่2กันนะครับภาพที่2เรียนจะเห็นว่าโดยภาพรวมภาพนี้จะเห็นว่าเป็นวรรณะสีเย็นใช่ไหมครับแต่ศิลปินคนนี้ไม่เลือกสีเย็นของเสื้อแต่ใช้สีอุ่นก็คือสีแดงทำให้ตัวพระเอกเนี่ยเด่นออกมาเลยโอเคลองสังเกตเห็นนะครับเพราะว่าด้านหลังมันเป็นสีเย็นนะครับเลือกตัวแบบเป็นสีอุ่นครับมันก็เลยตัดกันทำให้ตัวแบบของเรานั้นหรือจุดเด่นของเรานั้นเด่นชัดออกมาจากผลงานเห็นไหมครับ เรามาดูตัวอย่างที่3เรียนลองสังเกตเห็นไหมครับจุดเด่นออกเป็นสีเย็นใช่ไหมจุดเด่นเราเป็นสีเย็นตัวนกใช้โทนสีน้ำเงินก็เป็นสีเย็นครับอยากให้นกได้เด่นขึ้นโดยภาพส่วนใหญ่อีก 80% คือพื้นที่ที่กว้างมากเนี่ยเราใช้สีละสีอุ่นก็เลยทำให้นกและลูกนกเนี่ยเด่นชัดออกมาครับนี่คือจุดประสงค์การใช้วรรณะสีอุ่นและสีเย็นครับบางทีก็ใช้ในเรื่องของสีตรงข้ามเข้ามาช่วยด้วยซึ่งเราจะได้เรียนในครั้งต่อๆไปนะครับ นักเรียนพอเข้าใจนะครับการใช้สีอุ่นและสีเย็นว่าเวลาใช้เราต้องคำนึงถึงสัดส่วนในการเลือกใช้สีแต่ละวรรณะไม่นิยมใช้วรรณะสีในอัตราส่วนเท่ากันนิยมใช้อยู่ที่ประมาณ 80-20 หรือ 70-30 เนี่ยโดยประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าจุดประสงค์ที่เรานำไปใช้ถ้าเราก็ดูว่าจุดเด่นของเราเนี่ยเป็นอยู่ในวรรณะไหนเราก็เลือกสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างเป็นวรรณะสีที่ตรงข้ามกันก็จะทำให้ผลงานของเรานั้นเด่นชัดขึ้นสำหรับงานใน EP ที่ 11 นี้นะครับจะให้นักเรียนนะครับวาดภาพโดยใช้หลักการวรรณะสีอุ่นและสีเย็นคนละ 1 ภาพวิธีการก็คือนักเรียนก็เลือกก่อนว่าจุดเด่นเราอยู่ในวรรณะสีใดแล้วเลือกสิ่งประกอบรอบข้างให้เป็นวรรณะที่อยู่ตรงข้ามกันการใช้สีนักเรียนสามารถใช้ได้ทั้งหมดสีไม้สีเทียนสีชอล์กหรือสีน้ำก็ได้แล้วแต่ว่าที่นักเรียนชอบทำลงในกระดาษ A4 หรือสมุดวาดภาพขอไม่เป็นกระดาษเส้นสมุดนะครับเพราะว่าพอมีเส้นสมุดแล้วมันทำให้ผลงานเราครับไม่มีคุณค่าแล้วเวลาเขียนชื่อพยายามอย่าเขียนคาดที่ผลงานของเรามันทำให้ผลงานของเราด้อยค่านะครับให้เขียนด้านล่างอย่าไปคาดที่ผลงานของเราสำหรับวันนี้ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้ในกลุ่ม LINE นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ารักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ